เลือกตั้งวันนี้ทำเอาหลายคนต้องกุมขมับกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ตั้งแต่กรรมการประจำหน่วยไม่ตรวจบัตรประชาชน ยันเจ้าหน้าที่ฉีกบัตรผิดเป็นปึก แถมมีดราม่าชี้นำไม่ให้กาบัตรประชามติอีก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เริ่มที่เรื่องชวนงงก่อนเลย มีประชาชนจำนวนมากรายงานเข้ามาว่าเจอกับตัวเลยกปน.หรือกรรมการประจำหน่วยเนี่ยไม่ตรวจบัตรประชาชน แค่เดินเข้าไปแจ้งลำดับที่เจ้าหน้าที่ก็ยื่นบัตรเลือกตั้งให้เฉยเลย แถมบางที่หนักกว่านั้น ไม่บังคับให้เซ็นชื่อในบัญชีรายชื่อก่อนรับบัตรด้วยอ้าวแล้วแบบนี้จะตรวจสอบยังไงว่าใครเป็นใคร สวมสิทธิ์กันหรือเปล่า มันดูหละหลวมไปไหม ยังไม่พอเรื่องแอปพลิเคชันตรวจสอบสิทธิก็มีปัญหา ที่อ่างทองชาวบ้านเช็คในมือถือบอกมีสิทธิเลือกตั้งนอกเขต แต่พอไปถึงหน้างานจริงๆ ชื่อหายวับไปกับตา หายไปเกือบ 10 กรณี จนเจ้าหน้าที่หน้างานต้องแก้ปัญหาด้วยการเขียนชื่อเพิ่มให้สดๆ ถึงจะได้ใช้สิทธิก็วุ่นวายกันไป ล่องใต้ไปที่อำเภอเมืองปัตตานีกันบ้าง อันนี้มีพิรุธสุดๆ จนชาวบ้านต้องออกมาร้องเรียน คือเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยบางแห่ง มีพฤติกรรมชี้นำชาวบ้าน โดยเฉพาะกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจขั้นตอน เจ้าหน้าที่ไปบอกว่าให้รีบกาบัตรสสเสร็จแล้วรีบออกไปเลย บัตรประชามติไม่ต้องไปลงหรอกคิวมันยาว ทั้งที่ความจริงผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดู คนยืนรอไม่ถึง 10 คนมันจะไปยาวอะไร พอผู้สูงอายุแกงงๆ ก็เลยทิ้งบัตรประชามติแล้วเดินออกมาตามที่เขาบอก นี่มันเข้าข่ายปิดกั้นสิทธิหรือเปล่า พอผู้สื่อข่าวจะเข้าไปถ่ายรูปบรรยากาศเพื่อเป็นหลักฐาน ก็โดนเจ้าหน้าที่อสเดินมาห้ามอีก อ้างว่าผิดกฎหมาย ทั้งที่เป็นที่สาธารณะ และเป็นการบันทึกเหตุการณ์ทั่วไป มันชักใจยังไงยังไงแล้วสิ ข้ออ้างเรื่องคิวยาวนี่ฟังไม่ขึ้นจริง ๆ ขึ้นเหนือไปที่น่าน อันนี้เรียกว่างานเข้าของจริง ที่หน่วยเลือกตั้งที่ 3 ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองน่าน เจ้าหน้าที่ฉีกบัตรผิดครับท่านผู้ชม ไม่ได้ฉีกใบเดียวนะ ล่อไป 69 ใบ คือตามระเบียบต้องฉีกตามรอยปรุ แต่นี่ดันไปฉีกตามรอยพับ ร้อนถึงคุณประธานพรหมเผ่าผอ.กกต.น่าน ต้องสั่งสลับเปลี่ยนตัวเจ้าหน้าที่คนนั้นออกทันที แล้วเอาคนใหม่มาทำแทน ส่วนไอ้ 69 ใบที่ฉีกผิดไปเนี่ย ต้องรอกกต.ส่วนกลางวินิจฉัยว่าจะเอายังไง ต้องเลือกตั้งใหม่หน่วยนี้ไหม เพราะมันกระทบกับผู้มีสิทธิในหน่วยที่มีอยู่ 579 คน ส่วนอีกที่ในน่านเหมือนกันที่อำเภอปัว อันนี้เป็นคุณตาทวดวัย 86 ปี แกกาผิด แกก็เลยฉีกบัตรเองเพื่อจะขอใบใหม่ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย ฟังดูแล้วก็น่าคิดว่ามาตรฐานการทำงานของเจ้าหน้าที่ในแต่ละจุดทำไมถึงหลุดกันได้ขนาดนี้ ทั้งเรื่องไม่ตรวจบัตร เรื่องฉีกผิด หรือเรื่องชี้นำที่ปัตตานี มันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พร้อม หรือการอบรมที่ไม่เข้มข้นพอหรือเปล่า หรือบางจุดมีเจตนาอะไรแอบแฝงไหม โดยเฉพาะเรื่องประชามติที่เป็นเรื่องสำคัญระดับชาติ ที่ควรจะส่งเสริมให้คนออกเสียง แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่มองข้าม หรือพยายามทำให้เป็นเรื่องรอง โดยอ้างความสะดวก ทั้งที่งบประมาณจัดการเลือกตั้งก็ไม่ใช่บาท 2 บาท เราในฐานะประชาชนก็คงต้องตั้งคำถามแหละ ว่าความผิดพลาดเยอะขนาดนี้จะกระทบกับความเชื่อมั่นในผลคะแนนไหม แล้วทางกกต.จะรับผิดชอบแก้ไขยังไงให้มันโปร่งใสและยุติธรรมที่สุด เพราะทุกคะแนนเสียงคืออนาคตของประเทศ จะมาทำเล่นๆ หรือสะเพร่าแบบนี้ไม่ได้ ใครเจอเหตุการณ์แปลกๆ แบบนี้ที่ไหนอีก ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อย อยากรู้ว่าที่อื่นเป็นเหมือนกันไหม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารประเด็นร้อนแบบนี้ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ